สวัสดีครับพบกันกับ JaCzLIVE นะครับผมสวัสดี แฟนๆ JaCzLIVE ทุกคนด้วยนะครับวันนี้มาพบกันกับสายฟรี EP 2 นะฮะ อยู่ในคอนเทนต์คลิปนี้ นะจะมา วิเคราะห์ไม่ใช่วิเคราะห์นะอาจจะมาบอกว่าเป็นความเห็นผมแล้วกันนะน้องๆถามมากันเยอะว่า พี่อาชีพไหนตัวไหน โหดสุดนะเป็นคำถามยอดฮิตเลยนะครับพี่อาชีพไหน โหดสุดนะครับวันนี้ผมจะ มาบอกให้ฟังนะแต่ผมจะไม่บอกว่าไม่ตอบว่าอาชีพไหนโหดสุดครับเพราะว่ามันสำหรับผมแล้วเนี่ย คำว่าโหดสุดเนี่ยมันนิยามยากนะครับผมนะมันไม่มีอะไรมาตัดสินนะไม่มีมาตรฐานไม่มีหลักฐานและมาตรฐานอะไรมาตัดสินนะครับผมเอาเป็นว่าผมจะมาบอกว่าอาชีพไหน damage แรงสุดดีกว่านะครับ damage แรงสุดดีกว่าเพราะคำว่าโหดสุดเนี่ยมันพูดมันนิยามยากนะฮะโหดสุดหมายความว่ายังไงนะฮะคือถามว่านักดาบโหดไหมนักดาบนี่วอสนุกมากเลยฮะมีทั้ง stun มีทั้ง อะไรหลายๆอย่างแล้วก็ถึกด้วยนะ3-3สนุกมากเลยนะครับผมแล้วก็ผมเล่นแรกๆนักดาบก็ไม่น่าเกลียดด้วยนะ skill เขาก็ ถามว่าช้าไหมมันก็มี skill ไวก็มีแล้วก็จัด skill ให้ดีแล้วกันนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยนักดาบเนี่ยถ้าบิวดีๆเนี่ยเขาก็โหดได้เหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถามให้ ถามผมว่าตัวไหนโหดสุดเนี่ยก็ผมตอบไม่ได้นะแต่คลิปนี้นะเห็นถามกันมาเยอะจะบอกแล้วกันว่าตัวไหนแรงสุดแล้วกันนะฮะแต่ผมจะบอกว่าผมวัดยังไงนะครับผมอันดับแรกเนี่ย เลเวลเท่ากันนะฮะแล้วก็จิตนักสู้นี่ถอดออกหมดเลยนะครับจิตนักสู้นี่ถอดออกหมดเลยนะครับผมแล้วก็ไปตีบอสนรกนะฮะลองวัดแข่ง damage กันแบบว่าคือ damage ซื่อๆพื้นฐานเลยอะไรอย่างนี้นะก็ผมพบว่านะครับจากการทดลองอันนี้จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่นะฮะใช้ แล้วแต่แต่ละคนนะใช้วิจารณญาณเอานะครับผมลองดูนะอันนี้ผม เขาเรียกว่าเป็น บทเขาเรียกวิเคราะห์บทวิจารณ์ของผมแล้วกันนะจะเชื่อไม่เชื่อไม่เป็นไรนะครับผมลองดูแล้วนะฮะก็คือ ก็เป็นที่แน่นอนนะฮะอย่างที่เราสงสัยกันนะฮะก็คือแดนเซอร์ เดิมๆเลยเนี่ย damage ที่แรงสุด นะครับ skill ไวระดับกลางๆนะครับรองลงมานะฮะ จะเป็น แอดนะฮะ รองลงมาเป็นแอดนะครับผมไม่ใช่ปืนนะฮะ รองลงมาเป็นแอดครับ รองลงมา ก็ยังไม่ใช่ปืนครับรองลงมาเป็น เวทครับผม แล้วก็เป็นปืนแล้วก็เป็นนักดาบ ใช่ปืนเนี่ยผมบอกเลยนะฮะ damage เดิมๆนี่ต้นเกมนี่คือ damage ไม่เยอะเลยนะครับผม damage ไม่เยอะเลยนะครับแต่ทำไมคนชอบเล่นก็คือปืนเนี่ยมันจะคล้ายๆ ROV ตัว late game นะฮะ ตัว late game ก็คือเขายิงเร็วยิงไวแต่ต้นเกมเนี่ยถ้าเขาไม่มีของเนี่ย ถ้ายิงไม่ติดคีเนี่ยนะหรือไม่มีของแรงๆอ่ะเขาจะยิงเบามากเลยนะลองวัด damage แล้ว ปืนเดิมๆเนี่ย damage สู้ Dancer ไม่ไหวสู้แอดจะไม่ได้เลยครับแอดดีกว่าแต่ทำไมคนไม่เล่นแอดนะเพราะว่า เหมือนแอดจะมีดราม่าตรงที่ว่าพุ่งเข้าไปแล้วตายเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ ปืนมันยังได้ยิงไกลหน่อยถูกไหมฮะประมาณนั้นนะครับผมก็คือปืนเนี่ยผมมองดูแล้วเนี่ย ถ้าสายเติมมาน่าเล่นนะก็คือไปบิ้วให้เขาโหดเนี่ยเขายิงไกลถูกไหมนะฮะเขายิงไกลนะแล้วก็เขาไปบิ้วให้เขาโหดติดขี้หรืออะไรเงี้ยเขายิงรัวๆไง damage เขารัวมากนะ damage เขารัวมากแต่ว่าถ้าเดิมๆเลยเนี่ยผมมองเลยบอกเลยว่าปืน damage ไม่จัดเท่ากับ Dancer นะ Dancer damage โหดสุดนะแต่ก็ย้ำนะฮะ ว่าเป็นบทวิเคราะห์ของผมนะครับผมอันนี้คือไม่ได้บอกให้ทุกคนเชื่อนะครับผมจะเชื่อหรือไม่เชื่อลองเอาไปตัดสินวิเคราะห์กันเอาเอง แต่ผมก็ไปลองทดลองมาให้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าโหดสุดเนี่ยมันนิยามยากนะมันตัดสินยากนะครับผมเอาเป็นว่าไม่บอกว่าตัวไหนโหดสุด แต่ผมไปลอง test damage เดิมๆแล้วเนี่ยตัวที่แรงสุดนะจากอันดับเนี่ยผมให้ Dancer นะครับ Dancer นี่ damage นี่เดิมๆนี่แรงสุดละนะลองมาเป็นแอดนะครับนี่ ลองมาเป็นแอดนะฮะลองมาเนี่ยเป็นเวทนะครับ แล้วก็เป็นปืนแล้วก็เป็นนักดาบจริงๆนักดาบกับปืนเนี่ยสูสี นะนักดาบกับปืนเนี่ยสูสีนักดาบเนี่ยต้นเกมเนี่ย damage เขาแรงอยู่นะครับแรงใช้ได้นะครับนักดาบนะครับผมเพียงแต่ว่า เขาต้องเอา skill เร็วๆหน่อยนะอย่าไปเลือก skill ช้านะเอา skill ที่เขาตีไวๆหน่อย ประมาณนั้นนะครับเลือกนักดาบเอา skill ที่ตีไวหน่อยนะครับก็จะประมาณนี้ในก็เพื่อนๆก็ลองไปเขาเรียกว่าตัดสินเอาเองนะชอบ ว่าจะเขาเรียกว่าเชื่อบทวิเคราะห์ของผมหรือเปล่าแต่ผมบอกเลยว่าความจริงแล้วเล่นไปฮะเพราะทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่า ตัวละครมันจะโหดมันอยู่ที่ของอะนะตัวไหนมันก็โหดหมดแล้วนะแต่มีของถูกไหมครับตัวไหนมันก็โหดหมดละแล้วมีของนะก็ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะแล้วก็มารีวิวตัวผม นะตัวนี้มีผมลงไปคลิปแรกนะ EP 1นะก็มีมาเลยนะคอมเมนต์สายฟรีมีด้วยเหรอ สายฟรีจริงเหรอมาดูนะนี่ฟรีจริงนะฮะ เนี่ยไม่เติมอะไรสักแพ็กเลยนะฮะ ฟรีจริงฮะ นี่เซิร์ฟ60นะเล่นตั้งแต่ตอน6 โมงเช้ามาตอนนี้ทำคลิปเนี่ยประมาณบ่าย 3:30นะบิวได้ประมาณนี้นะ3 ล้านกว่านะครับผมจริงๆก็ได้มากกว่านี้แหละฮะแต่ว่าเอาเท่านี้ก่อนทำคลิปนะแล้วก็จิตนักสู้มีครบหมดทุกตัวเลย มีครบหมดทุกตัวตัวที่เราวิเคราะห์กันว่าน่าใช้น่าเล่น ถ้าเพื่อนๆมาดูคลิปคนเพื่อนๆที่มาดูใหม่นะยังงงอยู่ว่าเอ้ยดูยังไงนักสู้ที่น่าใช้น่าเล่นนะลองไปดู คลิปแรกของผมนะคลิปแรกของผมนะอันนั้นจะวิเคราะห์จิตนักสู้ให้เพื่อนๆฟังนะว่าเอ้ยตัวผมวิเคราะห์แล้วว่าวิเคราะห์กันแล้วอะไรแล้วเนี่ยตัวไหน มันจะแรงนะครับผม นี่มีครบเลยนะครับมีครบเลยผมบอกเลยว่าไม่ได้จากการสุ่มด้วยนะฮะอันนี้ให้เครดิตเกมเขาสักหน่อย ได้จาก item code ที่เกมแจกครับผมบอกเลย นี่ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมได้มานะครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมได้มา ก็คือได้จาก item code ที่เกมแจกเลยนะครับผมเดี๋ยวไงถ้าใครอยากได้ item code ก็ ทัก inbox ทักที่ ในคอมเมนต์ผมมาได้ หรือไม่ไงเดี๋ยวผมอาจจะโพสต์ทิ้งไว้เลยก็ได้นะครับผมวันนี้ก็ประมาณนี้นะฮะไม่มีอะไรมากนะก็ แต่จะยาวแล้วนะครับประมาณ 7 นาที ก็มาตอบคำถามนะว่าตัวไหนโหดสุดแรงสุด นะครับผมแล้วก็มารีวิวให้ดูว่านี่ฮะสายฟรีก็บิวได้นะฮะประมาณนี้นะมีจิตนักสู้ที่ เราวิเคราะห์กันว่าโหดครบนะพลังได้ประมาณ 3 ล้าน นะครับผมทีนี้ผมก็อยากจะฝากว่าดูคลิปก็ดูให้มันได้ประโยชน์นะฮะผมทำคลิปมาเนี่ยไม่ได้จะมาขิง <laughs> ไม่ได้จะมาอวดนะครับว่าสายผมเล่นเก่งอะไรไม่ได้เลยนะผมทำคลิปเนี่ยจะมาเป็นไกด์ให้ว่าเนี่ยสายฟรีผมเล่นได้เท่านี้ นะครับเพื่อนๆเอาไปเล่นได้มากกว่าหรือน้อยกว่า อาจจะได้มากกว่าก็โอเคถูกแล้วคุณเพื่อนเก่งนะแต่ถ้าได้น้อยกว่าเนี่ยคุณก็ต้องกลับมาดูว่าเอ๊ะคุณตกหล่นตรงไหนนี่นะฮะดูให้มันได้ประโยชน์นะฮะไม่ต้องมาจับผิดผมแล้วครับว่าฟรีหรือไม่ฟรีนะฟรีจริงๆเนี่ยไม่เชื่ออีกนะ <laughs> บอกว่าสายฟรีฟรีสายฟรีมีด้วยเหรอนี่ไปเจอ JaCzLIVE ที่ไหนไม่ต้องห่วงฮะฟรีตลอดครับนะเพราะ JaCzLIVE ทำคอนเทนต์สายฟรีนะฮะอยากเติมนะแต่ว่าเราทำคอนเทนต์สายฟรีก็เติมไม่ได้นะครับผมนะเติมไม่ได้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมดูคลิปให้มันได้ประโยชน์นะไม่ต้องมาจับผิดผมหรอกนะ <laughs> โอเคครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับนะครับ Enjoy ครับผมสวัสดีครับ